เห็นยังครับ เอาในป่าอ้อยก็มีแตงบ่ ปลูกปลูก
แตงในปลาอ้อยนั่นล่ะ
ปลูกปลูกน้ำหรือว่ามันขึ้นครับ
ลูกตัว
ว่ามันคือลายแถวมันคือได้เก็บแล้วบ่ มาเดี๋ยวลงไปดูก่อน นี่ครับ เกษตรกรเรานี่นะครับ ปลูกอ้อยตามฤดูกาล ครับหลังจากปลูกอ้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ แตงแตงโมครับปลูกแซมเข้าไปตาม ป่าอ้อยนี่ครับ มีเยอะเลยครับ ซึ่งได้ประโยชน์สองต่อครับปลูกอ้อยด้วย ปลูกแตงโมด้วยครับ นี่ตอนนี้ ชาวเกษตรกรก็กำลังชาวสวนเจ้าของสวนก็กำลังมาเก็บ ครับดูเหมือนไม่มี แต่ปรากฏว่ามันเยอะเลยครับนี่ เป็นลูกกระต๊อกก๊อกแก๊กเต็มไปหมด โอ้โหนะฮะ เอาดีเท่าแค่น้อยๆนะนี่ นี่ไง โอ้ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ เต็มไปหมดเลย อืม อ่าอ่า ดูธรรมดาธรรมดาดูเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเป็นต้นอ้อยกำลังขึ้น แต่พอมาใกล้ๆนี่ฮะเยอะมาก นี่ โอ้เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้น้ำอะไรเลย
เพิ่นเก็บให้เบิ่งเพีย
หลายหลายกันทำพี่ไหม เนี่ยเป็นลูกเต็มหมดเลยนี่
ให้เพิ่นเก็บให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเก็บน้ำเพิ่นนะ
<laughs> หมามันหมามันคิดฮอด ข้าวโพดขึ้น แซม
ไปเก็บน้ำเพิ่นไปมันนี่ ไป
อู้อันนี้ลูกสุกแล้วบ่เนี่ย เราจะซื้อมาเลย
มันสุกแล้ว อันนี้เก็บมาแล้วเมื่อกี้
ดู เอาแตงแตงกวา ดูตามป่าเต็มไปหมดเลย ขึ้นหลายจังวะ ป่าปลูกหมดนี่มันไม่น้อยๆเลยนี่ ดูแตงไทยบ่นี่
แตงไทยแตงโม เพิ่นน่ะ ไปเก็บ ไปเก็บเป็น ให้เพิ่นเก็บเป็นตัวอย่าง ไปเก็บน้ำเพิ่นแหน่
แต่ว่านี่นี่มันมันมัน
แม่ว่าอั่นขอซื้อเพิ่นน้ำเพิ่นน่ะ
มันสุกแบบไหนนี่มันสุกเต็มที่หรือมันกำลังสุก
อืมตรงนั้นมันเฮิมนั่นอันนี้สุกเหลือง
อืมเพิ่นน่ะ
อืม
ปักแตงโมอ่ะ
เก็บเอาไปส่งตลาดบ่ครับ
โอ้เอาไปวางไว้หน้าบ้านนั่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไปเก็บจักหน่วยหนึ่งแน่ถ้าเก็บให้เพิ่น
เอา
<laughs> แค่ให้ให้แต่ถ้าเก็บจักหน่วยหนึ่ง
เอา
เอาวางลงเก็บนั่น
เนี่ย เออเออว่างนี่ก็ได้นี่ อ๋อ
ค่อยๆดึงครับ โอ้ยก็ยัน
มันก็ได้ดึงยากดอกแต่มัน
เอาถือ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 เดี๋ยวจะถ่าย
ค่อยดึงยาก
มันรุดขวน
รูปให้ ได้ครับเพิ่น
<laughs>
อืม
ไงครับ แตงไทยบ่เนี่ย
อืม
แตงไทย
นั่น
อืม
นี่คือสุก
เครียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยนี่เอา
เต็มที่
เอาหน่วยนี่น้ำแต่ว่าถือ <laughs> ปักแตงโมเด้อุ้ยแบกแบบ
เอาเลย
อืม
มันดก
แตงจ้ะรบกวนด้วยนู้น อืม เห็นบักแตงโมอยู่ทางเขาวังหันไหมจ้ะมีมีหน่วยที่ให้เก็บได้เลยบ่
โอ้นี่ต้องพอน้องมีแต่ลูกใหญ่ๆ
อันมันอันมันเอาพร้อมเอาน่ะมันขวนมันสิ เหลืองเหลือง นี่นี่พร้อมแล้วนี่
แป๊บ
มือมันเนี่ยเหลืองเหลือง
ขึ้นเองโดย บ่ต้องรดน้ำ
ว่างว่างไว้ก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวจะบอก
ปลูกง่ายเลยวะมันปลูกง่ายบ่
เอาอันหน่วยใดหน่วยใดเก็บได้
นั่น นั่นใหญ่ๆนั่นน่ะเมื่อกี้นี่
บ่
อ่ะนะอ่ะ
อันนี้อันนี้กับอันนี้อันไหนนี่
ลูกไหนเมื่อกี้นี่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 
นี่อันนี้ดำปึ๊ดเลยตัวนี้เนี่ย
อะดำ
คือสิ
ได้อันนี้
ตัวตัวไหนตัว
ตัวไหนเมื่อกี้นี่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 
นี่นะ
นี่ตัวนี้
บ่น่ะ อันนั้นเดี๋ยวอันนั้น
อันนั้นก็ได้แต่มันมันมันเป็นเป็นอยู่อันนี้มัน
มัน บ่เอออันนี้
อันนี้ตายแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับนี่ยังอยู่ในเครืออยู่เลยเห็นบ่นี่ ป้าเครือซ้ำนี่แต่มันเฮ็ดลูกได้ไงแท้วะ เอาเอาซ้ำปลายนี่หรือปลายนี่
โอเคนั่นแหละ
อย่าให้ อ่า โอ้เงืดไหล คือมันเงืดใหญ่เนาะต้นมันน้อยๆมันคือเฮ็ดลูกได้ไงอะ
อาจจะหาหน่วยอาจจะหาหน่วย
อันไหนวะ
มือ
จะดูยังไงอะ
เบิ่งแบบใด
เอามือมันไป
เบิ่งแบบใดมือมัน
มือมันแห้งอะ มือมันแห้งควรมันแห้ง
<laughs> ควรมันแห้งบ่
มันประทันแห้งแล้วนี่
ควรพระท่านแห้งมันก็บ่สุก
แม่หมอต้องต้องแห้งแบบไหน
อืม
มือมันต้องแห้ง
เดี๋ยว
นั่น
การผมนั่นเลือกแต่ลูกไงแล้วจะซุกบ่ซุกแล้วให้ด้วยไง
ฟังนี่มันน่ะปลูกรุ่นทั้งฟังนั่น
อันนั้นเด้อันนั้นแม่นบ่เห็นทั้งดากมันน่ะ
มันบ่ทันแห้ง
แล้วท่านแห้ง
อืม
โอ้ต้องดูเครือ
ขวนมันทันแห้ง
กันผมนี่คิดว่า
ถ้าควรแห้งมันค่อยสิสุก
มันแห้งบ่ได้มีน้ำบ่ได้รดน้ำมันแห้งเก็บเอาลูกเดียวแบบ
เนื้อมันแห้งมันค่อยสิสุก
อืม
นี่ลูกนี่ได้เลย นี่มันเหลืองมัน
เอาอันนั้นวางไว้ก่อน
เดี๋ยวมันสิต้องกลับไปกลับมาอุ้มไปเลย
อืมอันใด
สองลูกก็พอละมั้งลูกใหญ่ปะนี่
นี่ลูกนี้ได้ เออนี่ลูกนี้ได้
จ้ะจ้ะ
นี่นี่นี่มาเอาตรงนี้ก็ได้นี่
อันนี้ก็แม่นบ่อันนั้นไม่บ่
บ่นี่บ่บ่ทันแห้งนี่เห็นบ่
อืม
มือมันแห้งแห้ง
โอ้ยไง
นี่ล่ะ
เครื่องมาเบิ้ง ทั้งไงทั้งแห้งพร้อมนี่บัดนี้พร้อมเก็บเลยนี่ สวยขนาดเล่นลูกนี่
อืม
อ้าใหญ่ขนาดนั้น
อ่ะเก็บเก็บเก็บปุ่นแม่นสองหน่วยบ่อาจารย์อันนั้นน้ำแม่นบ่
อันนั้นบ่ทันแห้ง
อ๋อ
อันนี้มันหน่วยโกกมันสิแห้งดึงออกจากฝุ่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เก็บเป็นบ่เนาะพอ
โอ้ยยันต้นมันตาย
อันนั้นโลดนั่น
นี่บ่ชี้ชี้กันนี่บ่
เออเออนั่นแหละนั่นล่ะ
อืม โอ้ยตาหนังอึ่งเลยเว้ย
เอายกขึ้นมาไหม
ดูนี่งามขนาดเลยดูนี่
ถือ
ผมดิกเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถือถือ
ถือสองหน่วยมัน
ถือสองหน่วย หน่วยใดอีกบัดนี้
แตงโมอย่างกินตลาบ่
กิน
อย่าง
กินนะลิ
กินนั่นลิ
โอ้กินนารี กินนารีกินนอน พอได้แล้วสองลูกนี่ก็นักอึ้งแล้วนี่
อ่าไป ไปไป เดี๋ยวไปเอาอยู่รถเพิ่นก็ได้ดอก
ขายขายตามน้ำหนักบ่ครับ ผมถือไปรถได้เบิ่งเอาเด้อบัด เยี่ยมจริงๆ
อืม
อ่า อันนี้แตกแล้ว
เอาเลือกเอาอัน
หลุดมือ หลุดมือมันได้แต่
<laughs> ได้แต่งไทยหาหน่วย
อ่ะแล้วพ่อบ้านไปใส่แล้วพ่อมาซอย
เราไปไอ้ให้ โอ้ย
ไปไปเลยก็
อันนี้
เกิดอีฟ้าปะได้
อันนี้น้ำจ้ะ ระวังนี่ โอเค อืมสดสด โอเคอ่ะ
หยุด
ต่อไป
ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้าแวะมารับชมสำหรับ
ไป หน่วยเรื่องเหลืองเอา
การ มา
แตงไทย
ไหนล่ะ
เก็บ
หา
มาดู
หนึ่งสองสามสี่
ชาวไร่เขาเก็บ ผลิตผลนะครับจากการปลูก
นี่บอก
โอ้เยอะมากเลยครับ ปลูกแซมกับต้นอ้อยนี่
อืม
สวยงาม ไม่ต้องรดน้ำ ครับ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ได้เวลาก็มาเก็บโอ้นี่ อันนี้แค่หนึ่งในร้อยที่อยู่ในสวนนะครับนี่
อืม
อย่างเดียวอีกเยอะ
อันนั้นบ่ทันได้สุกมันบ่จ้ะหรือว่าจังไดฮะ
เก็บ ทั้งวันก็คงยังไม่หมด
ในบ้านสิ
อ๋อ
โอเคครับแค่นี้วันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อันนี้ไว้จักมื้อจะจังจะได้กิน
อันนี้ก็สองสามมื้อก็ได้กิน
อืม